เวลาเห็นคนเป็นฝ้าก็อยากจะบอกว่า มันมีที่รักษานะหาจริงๆถึงจะอายุเยอะถึงจะมีปัญหาวัยทองมันก็รักษาได้อะ มีตรงนี้ค่ะเป็นปื้นเลยเป็นปื้นเหมือนใส่แว่นเลยค่ะ คิดว่าพอเราอายุเยอะแล้วเรา อะไรก็รักษาไม่หายหรอกร่วมกับวัยทองแล้วผิวพรรณมันก็ไม่ดีพอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลย search หานี่แหละค่ะ ก็เจอสโลลัก ก็มีให้เลือก S M L ค่ะแต่พี่เลือก M ถ้าเกิดโอเคมั่นใจก็ปรับได้พี่ก็เลยลอง M ก่อนก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น รู้สึกว่าเหมือนกับมันเห็นผลชัดเจนก็เลยอยากรักษาต่อเนื่องก็เลยอัพเป็น L ค่ะ แรกๆแล้วมันก็จะตึงๆแล้วมันก็จะแดงพี่ไม่กลัวพี่มั่นใจว่ามันต้องดีขึ้นประมาณ4วันที่เราต้องทน หลังจาก4วันไปมันก็จะใส ครึ่งคอร์สของพี่นะพี่คิดว่า 80% ขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงเยอะคนรอบข้างก็ทักว่าทำไมไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้นทำไมหน้าใสขึ้น